สวัสดีครับพี่ๆ ที่เข้ามาติดตามคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยก็จะนำวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของขลังนะครับมาเล่าให้พี่ๆ ได้รับฟังกัน หากชอบก็สามารถทักกันเข้ามาได้ หรืออยากจะเช่าบูชาก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ในเบอร์โทรติดต่อของผมนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือตะกรุดโทนนะครับ ตะกรุดโทนหลวงพ่อห่วย วัดห้วยทรายใต้นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ประวัติท่านไม่ธรรมดานะครับ ท่านเป็นพระที่ถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ และมีหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านด้วยนะครับ นี่คือหลวงพ่อห่วยแห่งวัดห้วยทรายใต้นะครับ แล้วก็ท่านได้ทำเครื่องรางวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของขลังมาในรูปแบบของตะกรุดโทนนะครับ ด้านหน้านี้เป็นตะกรุดโทนยาว 4 นิ้วนะครับ ของหลวงพ่อห่วยนะครับ แต่บางข้อมูลนะครับ ประวัติท่านบอกว่าท่านชื่อกิมฮวยนะครับ ซึ่งแปลว่าดอกไม้ทองครับ แต่คนไทยชอบพูดเสียงเพี้ยนผิดไปว่าเป็นหลวงพ่อห่วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆ นะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดที่เชื่อได้ว่าได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดคลองโตนดหลวงเลยนะครับ เนื่องจากท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุข และเป็นท่านพระหลวงพ่อทองสุขนี่เป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านด้วยนะครับนะ ปัจจุบันท่านก็เป็นเจ้าอาวาสนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายใต้นะครับ อันนี้เป็นตะกรุดยาว 4 นิ้วนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ตะกรุดนี้จะติดแผ่นทองที่ตรงกลางนะครับ ติดแผ่นทองตรงกลาง แล้วก็จะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเปิดได้นะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยเปิดเพราะว่ากลัวว่าแผ่นทองจะหลุดนะครับพี่ๆ นะครับ นี่ครับ นี่คือตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะครับ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ นี่ น่าจะพันด้วยตะกั่วนะครับ อันนี้เป็น ผมจะพยายามไม่แตะแผ่นทองนะครับ อันนี้เป็นแผ่นทองที่แปะนะครับ นี่ครับ ส่วนในนี้ก็จะเป็นน่าจะถักด้วยเชือกแล้วก็จะมียางรักสีดำเคลือบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ของดีหายากครับพี่ๆ ของดีหายากนะครับ ก็ขนาดก็ไม่ใหญ่มาก สามารถจะห้อยที่คอก็ได้ หรือจะคาดที่เอวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนที่ห้อยพกพาอาราธนาติดตัวเนี่ยจะออกแบบใช่ไหมครับ ออกแบบในการห้อยการพกพานะครับพี่ๆ นะครับ นี่ครับ ผมอยากจะส่องให้ดูชัดๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆนะครับ ถือได้ว่าท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดคลองตโนดหลวงเลยนะครับพี่ กล้องไม่ค่อยชัด <laughs> ก็เป็นตะกรุดนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสายเกจิเมืองเพชรบุรีนะครับ สายเหนียวคงกระพันนะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็นำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ หากชอบก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 นะครับ บางข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีพระที่อธิษฐานจิตปลุกเสกถึง 2,000 กว่ารูปนะครับ ในพิธีตะกรุดดอกนี้นะครับ อันนี้ที่ผมสืบค้นข้อมูลมานะครับ นะครับพี่ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้มาพบกับตะกรุด4 นิ้วของหลวงพ่อห่วยแห่งวัดห้วยทรายใต้นะครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ